กันการแบบออกไปมีความสัมพันธ์นะปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมเมื่อวานแม่พัดพูดเนี่ยพูดถึงโมด้วยนะ <laughs> ที่ว่านี้เลยค่ะไม่เอาแล้วโลกแล้วไม่เอาแล้วค่ะจะบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะถือว่ามีเงินให้คุณแม่ใช้พอแล้วไม่หยุดไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ถูกค่ะ ชีวิตเรายังมีค่านะอันนี้เอามาแบ่งปันประสบการณ์ไม่ได้มาสอนเป็นหัวข้อเหมือนพ่อเพชรเนาะ คือ เราอะมีความรู้ความสามารถมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะคะเรียนมาร้อยครูละ เอาออกมาแบ่งปันสังคมบ้างไม่ใช่อยู่ๆไปวัดนะ ไปวัดแล้วก็ไม่ดูดวงด้วยนะตอนนั้นไม่สนใจใครค่ะเขาเรียกปิดวาจาใครเคยได้ยินคำว่าเข้าวัดปิดวาจาบ้างคะปิดวาจาคือเนี่ยมือถือไม่ดูมันเลยค่ะแล้วก็ไม่พูดแต่สวดมนต์ได้ค่ะไปเป็นหมู เกิน9วันนะเกิน9วันค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะอยู่แต่กับทางธรรมนะปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวไปเลยค่ะชุดแบบนี้อย่าหวังได้ใส่นะคะไม่มีทางนะคะและไม่รับนัดใดๆด้วยนะ ไม่ดูดวงด้วยรวยและมีตังค์แล้วพอแล้วคิดว่ามันพอไงค่ะ มันไม่พอหรอก เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะเราไม่รู้นะเราคิดว่าพอแล้วพอแล้วทางโลกไม่เอาแล้วทำอะไรก็ไม่เห็นสำเร็จสักอย่างเดียวเนาะ คือจะไปมองความล้มเหลวไงคะที่รักนะตอนนั้นขนาดมีหนังสือของไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นคือหนังสืออ่านมาเป็นหมื่นเล่มนะแต่ชีวิตเราพอเราตก อารมณ์พร่องนะคะพออารมณ์พร่องเสร็จเรา ไม่เอาอะไรแล้ว พอแล้วดีนะถ้าเป็นบางคนเขาเรียกฆ่าตัวตายนะคะแบบบางทีเราผิดหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราลืมแล้วอะไรรู้ไหมทำไมต้องมานั่งพูดเรื่องในโลกออนไลน์เพราะมนุษย์ทุกวันนี้ค่ะทุกท่านค่ะอันนี้เลยนะคะ พร่องกับบิดามารดาค่ะ เนี่ยหลายคนที่มาดูดวงพี่แม่คะ ทำไมผู้ชายคนนี้บล็อกหนู ทำไมเขาเงียบไป เขาเลิกแล้วเขาจะกลับมาไหมคะหนูจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ ส่วนใหญ่พร่องในคำพูดกับบิดามารดาค่ะอันนี้จริงนะคะอันนี้เป็นแบบสถิติที่ประมวลด้วยโมนาพยากรณ์นี่แหละเมื่อก่อนชื่อ Master โมนาพยากรณ์นะประมวลผลแล้วทุกความวิบัตินะต้องเขียนแบบนี้ทุกความวิบัติของชีวิตรักชีวิตหน้าที่การงาน อะไรต่อมีอะไรอยู่ที่คำพูดเรากับพ่อแม่เราการกระทำกับพ่อแม่เรานั่นเอง เยอะมากและได้มีโอกาสค่ะ ไปเจอครูคนนึงเขาบอกว่าเนี่ยเวลาเราลงไลฟ์นะอันนี้นะคะ ปู่รันฤทธิ์มาค่ะยินดีต้อนรับปู่รันฤทธิ์ตายแล้วหนูไม่ได้ว่าปู่รันฤทธิ์นะที่ไปบวชไม่ใช่ไปบวชไปอยู่วัดหนูเคยเป็นแบบปู่แหละแต่หนูไม่ได้อยู่นานเท่าปู่นะค่ะแต่ว่าปู่เขาก็ยังได้ช่วยศาสนาด้วยช่วยทางโลกด้วยนะช่วยลูกศิษย์ลูกหานะอันนี้ไม่ได้ว่าปู่หนูว่าตัวเอง เพราะหนูหนีเลยค่ะไม่เอาแล้วชีวิตนะถ้าเป็นในหนังชีวิตบัดซบไม่เอาหนูไม่อยู่หนูจะไปวัดอย่างเดียว <laughs> ยินดีต้อนรับเจโรสเจโรสมาทันฟังเรื่องชีวิตรันทดใช่ไหมคะก็เลยได้ ตระหนักเขาเรียกตระหนักนะแม่ประชาเคยสอนครั้งหนึ่งเจโรสแรกๆต้นปี ชีวิต อย่าให้มันเจอวิกฤต ถ้าเจอวิกฤตกว่ามันจะเป็นโอกาสนะมันยากเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับวิกฤตนั้นและ <laughs> ตระหนักกับตระหนกนะมันห่างกันแค่ไม้หันอากาศใช่ไหมอย่าให้ชีวิตถึงขั้นตระหนกนะตอนนั้นโมนายังไม่มีพี่บีมเป็นหัวหน้าห้องโมนาจดตลอดพอมีพี่บีมแล้วความขี้เกียจสิง <laughs> ไปก๊อปพี่บีมเลยทีนี้มีหัวหน้าห้องให้ลอกใช่ไหมนั่นแหละค่ะชีวิตอย่าให้ถึงตระหนก ก็เคยตระหนกเหลือ5 บาทมาแล้วค่ะ เสด็จจากพระคลังสวรรค์อารมณ์พร่องค่ะเงินออกก็ด่าดิ มาอีกแล้วเพิ่งจ่ายค่าไฟไป เผลอแป๊บเดียวมาอีกแล้วใช่ไหมเพิ่งผ่อนรถไปโอ้ยเพิ่งผ่อนบ้านไปตอนนั้นก็180,000ไปซื้อบ้าบอมากเลยนะคะซื้อบ้านมั่งซื้อคอนโดมั่งไม่ใช่เงินสดนะผ่อนคิดว่าเก่งนะโอ้ผ่อนเฉยนะในที่สุดถูกยึดหมดเลยค่ะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังทีนี้อ่ะและ12วงล้อชีวิตพลิกยังไงกับพี่โมนา ตอนแรกไม่อยากขึ้นออนไลน์ด้วยนะคะไม่รู้ไม่อยากขึ้นกลัวคนด่า คนหมั่นไส้เยอะแค่ไปเดินตลาดเขาก็หมั่นไส้เราแล้วไม่กล้าขึ้นออนไลน์แถมในเฟซนะคะ ยังบล็อกตัวเองด้วยแบบประมาณว่าไม่ให้ตัวเองเป็นสาธารณะน่ะเจโรสและทุกท่านไปเอาแต่เพื่อนน่ะสมมติว่าเจโรสไม่ใช่เพื่อนหนูเจโรสจะไม่มีโอกาสเห็นหนูเลยเสร็จปุ๊บแม่พัชชา อีกแล้วแม่อีกแล้วนะคะ พี่โมนาไปปลดบล็อกซะอ่ะถ้าเราจะสร้างตัวตนนะเราต้องมีเพื่อนมีสังคมเนาะมันจะขายใครขายเพื่อนก็เลยอ่ะสาธุก็ไปกดและคำหนึ่งตอนแรกแม่พูดยังไม่เชื่อ ไปฟังแม่อันนี้แม่พูดตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะทุกท่านแม่พัดเรานะ แม่พัดเขาออกมาไลฟ์ใช่ไหมมาเต้นดึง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 ของเขาเขาถูกเจ้าหนี้ประจานด่าวายเราตกใจเลยเราไม่ได้มีเจ้าหนี้ขนาดนั้นนะเขายังกล้าเอ้ยแล้วเราล่ะเราก็แค่อีเพื่อนมันด่าเราเพื่อนมาด่าที่เมืองนอกใช่ปะ เฮ้ยแม่เขาก็ยังกล้าเลยเนาะแล้วเราเป็นใครวะทำไมไม่กล้าก็เลยไปปลดค่ะตอนนี้เห็นไหมทุกท่านพอไปปลดเสร็จอะไรเกิดขึ้นคะเพื่อนก็ไม่ค่อยมีมากดคอมเมนต์อ่ะเจ๊รถลองดูนะน้องเจ้านายยิ่งเห็นเลยมี3คนนะมีพวกเรานั่นแหละมีสูงสุด28คนนะ9 30คนปะนะเอาเฉพาะเพื่อนห้องแม่เลยเพื่อนพี่โมนาก็จะมี 2-3 คน นะคะส่วนคนที่เขาเรียกว่าไม่ประสงค์จะออกนามเขาก็จะไม่โผล่ขึ้นมานะคะกับเพื่อนที่เห็นแล้วก็ช่างมัน <laughs> เพราะมัน3 ปีมันไม่เคยออกมาโพสต์อะไรเลยนะไม่ยุ่งกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เลยเล่าสู่ฟังว่า ทุกท่านคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านถ้าอยากแสดงตนในโลกออนไลน์ก็ออกมาสร้างตัวตนนะทุกแพลตฟอร์มที่แม่บอกนะคะแต่พี่โมนาเกิดใน TikTok เพราะไม่คิดจะไปสร้างตัวตนถ้าไม่ได้เจอ12วงล้อชีวิตไม่มีค่ะแบ่งปันก็แบ่งปันได้ทีละคน2คนใช่ไหมแต่ออกมาแบ่งปันอันนี้ค่ะอุ้ยเป็นหมื่นหลายหมื่นคนแล้วที่มาออกไปไม่เกี่ยวกับพวกเรา